ในโอกาสสมโภชเฉลิมฉลองเจ็ดร้อยปีลายสือไทย ห้างอาลีซาวร่วมกับคณะอดีตห้านักเทศขอเสนอแหล่โบราณแหล่หนึ่งให้ท่านได้สดับฟังในตอนต้นนี้ ซึ่งในปัจจุบันนี้หาฟังได้ยากอย่างยิ่งแหล่นั้นคือแหล่พรพุทธนิทุงหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแหล่พรเครื่องสายขอเชิญท่านได้รับฟังสืบต่อไป
จะอวยพรพุทธธานีบุง ตุง ติงตุง ติงตุงติงตุงติงตุง เป็นเครื่องสายทิ้งทับแช่ คุณโยมแก่ ทั้งหญิงชายที่มา ประชุมเน กันมากลายเป็นเครื่องสายพุทธานียพรเต็งตะเลงเต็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 งตะละเลงเต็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 ง ให้ปลางเปล่งเนสโมสรที่มานะประชุมเน สยุมมาพรละให้ทาวร ทวนละทุกคน และชาพริงเอกระทุมพริงข่าวของทุกสิ่งเนยังขานสนลายเมียพร้อมทั่ว ทั้งตัวตนละทั้งเรือนะกำปนเน หรือกำปอนทิ้งนังเกตลังให้เมียเรือเป็ด จอดตลอดให้เมียหุ่นที่ทั้งภาเสียอากรนาลุ่มนาดอนเน นั่นมากมี เจ้าหวานข้าวให้เกิดผล ทั้งลำต้น ไม่ต้องขัดตีทั้งโจรละภัย และอ่างคี ยานให้มี มาล้อมกู วลนอละน้องทิ้งน้อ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 งเน่ให้ผิวผ่องเน่เป็นน้ำนวลให้มีเมียสาวที่ขาวอ้วน นั่งนานวลละเหมือนอย่างตุ๊กกระต่ายเต็งตะเด้งเต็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 งตะเด้งเต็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 ง ให้ปลางเปล่ง ด้วยโพคาให้สมทวิล ดังจินดาดังอาตตมา อำนวยพรน้อยละน้อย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 ให้มีเมียน้อย ให้นวดนอนลายพองพินโยงเอสมโมสรปันดุจพรพุทธธเนียพุง ให้นอนคุยกันอยู่ในมุง ให้นอนคุยกันอยู่ในมุ้งให้มีเมียน้อยก็นั่งคอยปัดยุงเวลาเข้ามุ้งละไม่ต้องดับนาตะเกียง ให้มีคู่ เรื่องของเคียงง่ายพักผ่องเพียง ดังจันทรา เธอรับพรในพ้นเพิ่มได้ส่งเสริมทุกเวลาในเชิญหยิบธนบัตรเนี่ยยันได้ชาติเอามาโลทายเวตีนเทียนละทหาตึง ให้ถึงบาทตัวผมจะกวาด เอาให้เรียน ถ้าหาตึง ให้ถึงบาทตัวผมจะกวาดเอาให้เรียนตั้งจิตให้ตรงนะต่อลงอีกเหรียญตั้งจิตให้ตรงนะต่อลงอีกเหรียญเชิญติดเทียนเน่บูชาพรตัวลูปมาเทศยังเวนสันดอนต้องขออภัย มันไก่อ่อนทั้งบทกลอนเนี่ยยังเกลื่อนกลาดเสียงก็ขาดเนี่ยเป็นวัดไอนะคุณโยมจงได้โปรดเมตตาถ้าแม้นเคลื่อนคลาดบทบาทคาถาจงโปรดเมตตา แต่คอยฟังเทียข้าลัดสาย ยังตกหล่น ยังขัดสน บนอยู่บ้างตามบรรดา ที่มาฟัง อย่าแค้นคัง ของละคายโดยรูปเรียนรู้ ไม่สันทัดและไม่เจนจัด ทางเครื่องสายโปรดนั่งนิ่ง ทั้งหญิงชายต้องขออภัยและเสียเถิดทุกคน นั่น แหละ
ขอกราบนามสามหนด้วยกมลเจตนาทุกท่านป่ามาอาพุทธศานิกชนฟังเทศมหาชาติมิได้ขาดนับร้อยหนแต่ว่ามีน้อยคนที่นั่งทนฟังทุกกัน ต้องใช้เวลายาวตั้งแต่เช้า คิดกันให้พักคาถาพันสิบสามกันยันกลางคืนท่านที่ขี้ปวดหลังสุดทนนั่งนั่งให้ถึงคืนผมใครให้กลมกลืนอยู่ยั่งยืนไม่สูญลง ฟังจบครบทุกกันจำให้มั่นไม่ไหลลงเพียงแค่สามชั่วโมงก็จบลงเรียบร้อยดีทศพรสิบประการมัคควานพาโพธิ ให้นางผุสดีก่อนเทวีจุติมา หิมพานกันที่สองถูกพระพรกล่อมโกซาเนรเทศจากพามาเล่าเรื่องป่าให้ผัวฟังทำสามทานกันเพื่อให้ท่านสุขภายหลังก่อนพระออกจากรังดูที่ยังพนาลี ท่องเที่ยวแดนทุเรศวันนักเส กันที่สี่ลำเพ็ญสารทวีสุคีรีวงกดเงา ชูชกกันที่ห้าที่เกิดมาของตาเท่า หาทางได้เมียสาวมันถึงคราวต้องลำเพ็ญ เทพบุตรแห่งชูชกต้องโกหกอย่างแสนเพ็ญ เลือดตาแทบกระเด็นกันหกเป็นกันจุลพล อัจจุตะฤาษีที่พระพีพกอีกคนกันเจ็ดมหาพลที่สะทนกลางบันดาล กันแปดเป็นตอนเศร้าชูชกเข้าใจเหี้ยมหานคูณข้าของกุมารพาดดด้านเนื้อพนาลีกันเก้าเศร้ายิ่งนักเสียลูกรักสองสีกันห้าพระชาลีพระมัตสีสลบลง พระอินทร์ขอมัตสีด้วยเทวีนวลประหง ไม่ให้ใครเจาะจงขออนงอีกต่อไป กันที่เอ็ดมหาราชปิตุราชรองมาให้ ให้คืนสร้างล้านชายแล้วกันไลรับเวสสันดร สิบสองชอกษัตริย์ปลื้มมนัสสโมสร พักหน้าทาอาวรหกองค์อ่อนลงพร้อมกันนครกันอันบวรเวสสันดรทูลเหตุกัน ครบถ้วนสิบสามกันคาถาพันพอดีลง รวมจัดอัดผนึกเทปบันทึกโดยประสงค์ฟังความสามชั่วโมงก็จบลงโดยสมบูรณ์เพื่อรักษาสิ่งนี้ไว้สืบต่อไปไม่เสื่อมสูญท่านที่มีใจบุญจะเพิ่มพูนบารมี
ตอนชาดกหรือมหาชาติแต่เพียงย่อๆพอได้ใจความว่าผุสตีวรวรรณาเพติอิทังสัทธากปิลวัตถุงอุปนิสายะนิโครธาราเมวิหรันโต โปกระวัตสังอารัพภกเถสิ สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลายเมื่อประทับอยู่ณพระนิโครธารามเมืองกบิลพัส ทรงพระปรารภฝนโบกรพัดให้เป็นอุบัติเหตุจึงได้ตัดเพศเรื่องเวสสันดรชาดกนี้มีคำเริ่มต้นด้วยบาทพระคาถาว่าผุสตีวรวรรณาเพเป็นต้น เมื่อครั้งที่องค์สมเด็จพระทศพลได้ตรัสรู้แล้ว ทรงประกาศพระพุทธศาสนา จนกระทั่งมีพระสาวกอรหันต์สองหมื่นองค์แวดล้อมเป็นพุทธบริวารเสด็จจากพระเวฬุวันมหาวิหารไปยังกรุงกบิลพัสเพื่อทรงโปรดพระประยุรญาติมีสมเด็จพระเจ้าสุทโธทนะมหาราชพุทธบิดาเป็นประธาน พระประยุรญาติทั้งหลายได้จัดแจงตกแต่งนิโครธารามถวายให้เป็นที่ประทับ แล้วพากันรับเสด็จสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากฝั่งชลธีจนกระทั่งถึงที่ประทับณนิโครธารามต่างก็มีความคิดว่าพระสิทธัตถานี้ มีพระสิริวิราชโฉมงามนักหนา มีพระชนสายังอ่อนวัยคาบุตรและนัดดาไม่สมควรที่พวกเราจะถวายวันธนาการจึงพากันนั่งแอบอยู่ข้างหลังให้แต่กุมารกุมารีหนุ่มน้อยสาวน้อยรุ่นราวคราวเดียวกันถวายอภิวาทวันธนา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบว่าบรรดาพระปริยญาติต่างมีขัตติยมานะทิฏฐิถือตนอย่างแรงกล้าไม่ยอมถวายอภิวาทวันธนาการ ทรงมีพระพุทธประสงค์จะทรงทรมานพระประยุรญาติให้เสื่อมคลายหายจากมานะทิฏฐิอันร้ายกาจจึงทรงเข้าพระจตุตฌานมีอภิญญาเป็นที่ดำรงเสด็จเหาะตรงขึ้นสู่นภาอากาศประหนึ่งว่าจะทรงเรียรายละอองธุลีพระบาทให้ตกลงเหนือเศียรเกล้าของพระประยุรญาติเหล่านั้น ทรงเปล่งพระรัศมี มีสีหกประการสว่างไสวเป็นที่อัศจรรย์ใจยิ่งนักหนาบรรดาพระประยุรญาติก็หมดมานะทิฏฐิพากันถวายบังคมสมเด็จพระบรมศาสดาโดยพร้อมเพรียงกันขณะนั้นเองมหาเมฆก็ตั้งขึ้นฝนโบกรพัดก็ตกลงในสมาคมพระประยุรญาติฝนโบกรพัดนี้เป็นฝนพิเศษน้ำฝนนั้นมีสีแดงใสบริสุทธิ์ประดุจหยาดน้ำค้างที่ตกลงบนใบบัวถ้าใครไม่ปรารถนาให้ฝนโบกรพัดเปียกตัวถึงแม้ว่าขุมขนก็จะไม่เปียกร่างกายของตนเลยตกลงมาแล้วก็ซึมซาบไปตามแผ่นดินจนหมดสิ้นไม่ขังอยู่เหมือนฝนธรรมดา พระสงฆ์สาวกทั้งหลายได้สนทนาปรารภกันในเวลาเย็นว่าเป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนักหนาฝนโบกขรพรรษนี้ไม่เคยมีไม่เคยเป็นมาก่อนเลยได้มาตกลงในสมาคมพระประยุรญาติของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าในครั้งนี้เป็นที่น่าอัศจรรย์เป็นที่สุดสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบจึงเสด็จมาแล้วตรัสว่ามิใช่แต่บัดนี้เท่านั้นดอกนะภิกษุทั้งหลายที่ฝนโบกขรพรรษที่ตกลงในสมาคมพระประยุรญาติของเราแม้ในกาลก่อนที่เรายังเป็นพระเวสสันดรโพธิสัตว์ฝนโบกขรพรรษนี้ก็ได้ตกลงในสมาคมพระประยุรญาติของเราตถาคตมาแล้วเหมือนกันพระสงฆ์ทั้งหลายใคร่จะรู้เรื่องพระเวสสันดรจึงพากันกราบทูลวิงวอนอาราธนาสมเด็จพระบรมศาสดาจึงทรงนำเอาเรื่องมหาชาติหรือมหาเวสสันดรชาดกมาตรัสเทศนาสืบต่อไปว่า อตีเตภิกขเวสีวิรัตเถสีวิราชานามรัชชังกาเรสิในอดีตกาลล่วงแล้วมาแต่ปางหลังมีบรมกษัตริย์พระองค์หนึ่งทรงพระนามพระเจ้าศรีวิราชทรงครองสิริราชสมบัติในเมืองเชตุดรนครศรีพีพระองค์มีพระราชบุตรพระองค์หนึ่งชื่อว่าสนชัยราชกุมาร เมื่อสนชัยราชกุมารนั้นเจริญวัยได้สิบหกปี จึงทรงนำเอาพระนางผุสดีราชธิดากษัตริย์มัทราชมาอภิเษกให้เป็นองค์เอกอัครมเหสีของสนชัยราชกุมารแล้วทรงมอบราชสมบัติให้สนชัยราชกุมาร สืบต่อไป อันพระนางผุสดีนี้ได้ตั้งความปรารถนามาในชาติปางก่อนนับจากภัทรกัปนี้ย้อนถอยหลังลงไปได้เก้าสิบเอ็ดกัปในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าวิปัสสีพระนางผุสดีนี้ได้ถวายสักการบูชาด้วยแก่นจันแดงแล้วตั้งความปรารถนาขอให้ได้เกิดเป็นพระมารดาของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตกาล พระนางได้บำเพ็ญบารมีด้วยประการต่างๆต่อมาภายหลังก็ได้ไปเกิดเป็นอัครมเหสีของสมเด็จอมรินทาธิราชในดาวดึงสวรรค์ทรงนามว่านางผุสดีเทพกัญญา เมื่อพระอินทร์ทรงเห็นบุพนิมิตห้าประการเกิดขึ้นแก่พระนางผุสดีเทพอัปสรเป็นเหตุที่จะต้องจากจรจากสวรรค์ลงไปเกิดในมนุษยโลกพระองค์ก็พาพระนางผุสดีไปยังพระแท่นที่นันทวโนทยานแล้วตรัสบอกเล่าพร้อมด้วยทรงปลอบประโลมให้คลายหายจากความโศกเศร้าที่จะต้องพลัดพรากจากกัน ต่อแต่นั้นท้าวมัคควานจึงตรัสว่าผุสตีวรวรรณาเพ นี่แน่พระน้องนางผุสดีผู้มีดวงพักอันโสภาผุดผ่องเป็นยองใยบริสุทธิ์พิเศษ ก่อนที่พระน้องนางจะต้องนิราศร้างห่างพี่ลงไปเกิดในเมืองมนุษย์ในครั้งนี้พระน้องมีความประสงค์จำนงหวังสิ่งใดก็ขอให้บอกมาที่ปรารถนาจะให้พรสิบประการแก่เจ้าขอให้เลือกเอาตามความประสงค์จำนงหวังของพระน้องเถิดพระนางผุสดีจึงขอพรสิบประการขึ้นว่า
ครานได้ฟัง ก็เสื่อมสาง ความอาวรณ์พอได้โอกาส ที่มาดไม้นางกราบถวายทูลขอพร ท้าวโกสี จึงมีสุนทรพระราชทานพรให้สมเจตนา พรที่หนึ่งแม่พุทธสดี นางเทวี จบปรารถนา ให้ได้เป็นนางเอก ผ่านนางไรยา ของพระเจ้าพระยา ศรีสอนชัย ผู้มียศ อำนาจปราดเปรื่อง เดชกระเดื่องทั่วแดนไกล ในอยู่เป็นสุข สนุก สบายศัตรู ไม่ไกล มาราวี พรที่สอง ให้พองผุด ดวงเนตรนุช งามมีสี เหมือนหนึ่งตา มาลึกขี ให้สวยดี ทั้งสองตา คิ้วว่าขนงโกงน้อยน้อยขนคิ้วเหมือนสร้อย มะนายุรา พรที่สามให้งามสง่าพรสี่ชื่อว่า แม่พุทธนาสดีเอ่ยพรที่ห้า ให้ปรากฏ ธรรมียอรส ให้มีศักดิ์สิทธิ์ เนื้อกษัตริย์ ทุกธานีปราดเปรื่องในที่ บำเพ็ญทานประชาราษฎร์ ที่ยากไร้ ขอให้ได้ สุขนาสำราญส่วนอุทธรเอ่ยตอนตั้งครรภ์ ให้เหมือนหนึ่งคัน ซึ่งธนูอย่าให้นูนเกินขนาด ดูอึดอัด น่าอดสู้เหมือนอย่างสตรี
ที่มีอยู่ ให้สวยกว่าผู้ หญิง ทั้งปวงพรที่หก พระพรนี้ให้พุทธนาสดี แม่พุ่มมาพวง ปทุมทานปานบัวหลวงตั้งเนื้อสวงแม่พุทธนาสดี เมื่อโอรสจะทรงเสวย อย่าเลื่อนเลย ลงจากที่ พรที่เจ็ด พระพรนี้ส่วนเส้นแก่สี ของน้องนาง ให้ดำคลับ สลับ สลวยเส้นเกศสำรวย แจ่มกระจ่างให้ดำวิเศษ เช่นเกศนางให้ดำวิเศษ เส้นเกศนางคลายเหมือนอย่างปีกแมลงทับทอง พรที่แปด พระพรนี้ให้ผุด สดี แม่ผุดพอง ผิวเนื้อนาง ดังเนื้อทองนวลละออง เอี่ยมสำอางพรที่เก้า พระพรนี้ให้ผุด สดี แม่สมมาวังได้ปลดปล่อย นักโทษขัง พ้นเสียยังจากราชทัน ทุกทุกสิ่งนางปรารถนา เจ้าอินทรา ประสาทสาร นางก็ได้ สมใจมัน สิบ ประการ ครบทางมวล
สักโกเทวราชา ฝ่ายท้าวโกสีสักกรินเทวราช เมื่อได้ทรงสดับคำพระนางผุสดีขอพรสิบประการดังนั้น จึงตรัสประสาทพรให้พระนางผุสดีว่า เยเตทัสสวราทินนา พระพรที่พระน้องนางต้องประสงค์ทั้งสิบประการนั้น พี่ได้ประสิทธิ์ประสาทให้แก่พระน้องแล้ว ขอพระน้องจงผ่องแผ้วเกษมสุขสวัสดี พระพรที่พี่ได้ประสิทธิ์ประสาทให้แก่น้องนั้น จะพลันสำเร็จแก่พระน้องทุกประการ ในพระราชสถานแห่งพระเจ้าศรีวิราช ในอนาคตการอันใกล้นี้ กัณฑ์นี้ได้ชื่อว่ากัณฑ์ทศพร เพราะเป็นตอนที่พระอินทร์ประสาทพรสิบประการให้แก่พระนางผุสดีด้วยประการฉนี้ ทศวรวรรณนานิธิตาประดับด้วยพระคาถาสิบเก้าพระคาถา ปีพาทบรรเลงเพลงสาธุการ อิติสาวเรขเหตวาตโตจุตาสามัตรัญโยอัคคมเหสียากุฉิมหิปฏิสันทิงคเหตวา เมื่อพระนางผุสดีได้รับพรสิบประการจากท้าวมัคควานประสิทธิ์ประสาทให้ พระนางก็จุติลงไปบังเกิดเป็นราชธิดาของกษัตริย์มัทราชมีผิวพรรณโสภางามบริสุทธิ์ประดุจรูปไล้ด้วยแก่นจันทร์พระประยุรญาติทั้งหลายจึงพากันถวายพระนามชื่อว่าผุสดีก็นับว่าได้สมกับพรที่ได้ปรารถนาไว้ครั้นต่อมามีพระชนมายุได้สิบหกปีก็ได้ไปเป็นองค์เอกอัครมเหสีของพระเจ้ากรุงสนชัยสักโกเทวราชาฝ่ายท้าวโกสีสหัสนัยเทว